สวัสดีครับ ฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เลี้ยงไก่ไว้ชนเลี้ยงอ้นไว้ขายครับ ครับวันนี้ก็จะเอาพ่อพันธุ์อ้นนะครับ นะครับ สวยนะครับ มาให้ชมกันนะครับ สีไม่เข้มนะครับ สีนวลๆนะครับ ยาวนี่นะครับยังยาวทั้งใหญ่นะครับ น้ำหนักก็ห้าโลเจ็ดนะครับ อายุปีกว่า นะครับ กำลัง ผสมพันธุ์พอดีนะครับ อายุช่วงนี้นะครับ ประทับลูกมาหลายคอกแล้วนะครับ ก็ขายไปหลายหลายคอกแล้วนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้สวยมาก เชื่องนะครับ ครับ อุ้มเล่นไปไหนมาไหนได้นะครับ ลูกเพาะนะครับ สีนวลนะครับ นะครับ ไม่เข้มนะครับ ช่วยฝากติดตามด้วยครับ จากฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ขอบพระคุณมากครับ